สวัสดีครับ วันนี้เป็นสงครามข้ามเซิร์ฟนะครับ ชื่อในอีเวนต์คือศึกเขตสงคราม นะ จะเป็นการข้ามเซิร์ฟไปมานะครับ ของผมอยู่ สองศูนย์สอง นะครับ ของเซิร์ฟสีแดงนะครับ จะเป็น สี่หกสาม นะครับ ผมสามารถข้ามไป สี่หกสาม ได้ สี่หกสาม ก็สามารถข้ามมาหาผมได้ นี่คือวันสงครามข้ามเซิร์ฟนะครับ โดยคะแนนในวันนี้เนี่ย จะมาจาก การเอาชนะทหารหรือไปตี มดเขาเนี่ยนะครับ นะ ทหารแต่ละเกรดนะครับ แต่ละทีก็จะมีคะแนนไม่เท่ากัน นะครับ ทีต่ำๆทีหนึ่งทีสองก็จะคะแนนน้อยนะครับ ถ้าทีแปดทีเก้าทีสิบก็จะคะแนนเยอะมากนะครับ ต่อหนึ่งตัวนะครับ เป็นคะแนนต่อการเอาชนะมดทหารนั้นๆหนึ่งตัว นะครับ หรือแม้แต่การ สูญเสีย ทหาร แต่เป็นการสูญเสียขณะโจมตีรังนะครับ ก็จะได้คะแนนเหมือนกัน นะครับ คือทหารคุณตายอะนะครับ แตงไม่เกี่ยว แตงจะอยู่ข้างบนนะครับ เอาชนะเท่านั้นนะครับ ถ้าสูญเสียคือสูญเสียของคุณ เวลาคุณไปตีรังเขา ซึ่งวันนี้เนี่ย ถ้าใครสังเกตจะจำได้ว่า มันจะมีฝาครอบนะครับ หรือบางคนเรียกว่าโล่ อยู่ตลอด นะครับ เนี่ย จะมีโล่ฟรี มาให้ตั้งแต่เริ่ม ภารกิจ เริ่มกิจกรรมอีเวนต์เลย นะครับ มันจะเปิดต่อเมื่อคุณไปตีจุดรวบรวม มันจะเริ่มเปิดนะครับ หรือสอดแนมจุดรวบรวมจะเริ่มเปิด นะ เดี๋ยวจะเพิ่มบอกรายละเอียดทีหลังนะครับ อ่ะ มาดูอย่างอื่นต่อก่อน นอกจากนี้แล้วนะครับ อ่า คะแนนคุณจะได้จากเรื่องของฟักสัตว์ป่า นะครับ ทำอาหารสัตว์นะครับ ใช้อาหารสัตว์ นะ เนี่ยใช้เปลือกสัตว์ป่า อัปเกรดดาวสัตว์ป่า นะครับ ประจำแตงมีหนาม ทุกๆสามสิบวิ จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคในการเข้าแตงด้วยนะ ต่อไปเป็นเรื่องของการยึดกองทรายของฝั่งเห็นไหมในพื้นที่ศัตรูนะครับ นะในพื้นที่ศัตรูและรวบรวมได้หนึ่งหน่วย คุณจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนอ่าดังนี้ต้องเลเวลแปด นะครับอ่าเลเวลของทรัพยากรที่ยิ่งมาก ก็จะยิ่งได้คะแนนมากขึ้นนะครับ นะ ทราย แมงคาเรือง พุ่มไม้เห็นไหม นะครับ เพชรยังได้เลยเห็นไหมยึดเพชรก็ได้นะ แต่อย่าลืมนะครับว่าต้องเป็น ในพื้นที่ศัตรูนะครับ ในพื้นที่ศัตรูนะครับ คือข้ามเซิร์ฟไปยึดของอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าอย่างผมเนี่ย ผมก็ต้องข้ามไปสี่หกสามแล้วก็ไปยึดพุ่มไม้ยึดทรายยึดดินทั้งหลายแหล่นะครับ เพราะนั้นวันนี้ทำได้ทุก สายทุกนิสัย นะครับ นิสัยโจมตีอยากจะไปยึดแตงก็ยึดได้ อยากจะไปตีจุดรวบรวมก็ได้ อ่านิสัยปลูกจะไปลงฟาร์มลงขุดดินขุดทรายนี่อีกเซิร์ฟหนึ่งก็ได้ ซึ่งผมมีแนะนำไปบ้างแล้วนะครับ มีแนะนำไปบ้างแล้วในเรื่องของการไปลงฟาร์มข้ามเซิร์ฟ นะ อ่า ต่อมานะครับ เริ่มเกมมาเนี่ย นี่ผมมาถึงตอนบ่ายแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรจะเล่าย้อนหน่อยละกันว่า อีเวนต์มันจะเริ่มตอน เจ็ดโมงครึ่ง นะครับ แต่เซิร์ฟเนี่ย มันจะเปิดวันใหม่ตอน เจ็ดโมงห้านาที เพราะนั้นเปิดเช้ามาเนี่ยคุณ กับทีมของเพื่อนคุณนะ ก็ตีจิ้งจก ตีแมงอะไรกันไปที่เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยมา อยู่ใกล้ๆแตงนะครับ อย่างผมเนี่ยเห็นไหม ผมก็มาอยู่ใกล้ๆกับแตงมีหนามสักต้นหนึ่ง นะครับ ส่ง มดเข้าไปทำงาน ส่งมดเข้าไปทำงานในอันนี้ในเซิร์ฟตัวเองนะ ผมอยู่ สองศูนย์สอง เห็นไหมครับ นี่ เซิร์ฟผมก็เป็น สองศูนย์สอง นะครับ มีเซิร์ฟผมนะ สองศูนย์สอง นะ ส่งมดไปทำงานในต้นไม้ก่อน นะครับ สิ่งก่อสร้างเขตสงครามเนี่ย ส่งมดเข้าไปก่อน นะครับ อันนี้ผมส่งไปแล้วนะครับมันก็ส่งอีกไม่ได้นะ ถ้าใครยังไม่ได้ส่งเนี่ยแนะนำนะครับ เช้ามาก็ส่งมดไปทำงานก่อน แล้วก็ ส่งมดทับ เล็กสุดนะทับที่สี่เลยก็ได้นะครับ ใส่มดลำเลียงไป ให้มันเดินเร็วที่สุดนะครับ เข้าไปทำงาน เมื่อส่งมดเข้าไปทำงานแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูแตงมีหนามกันนะ เราจะส่งทับเข้าไปที่แตงมีหนาม ก็ดูก่อนครับ อย่างต้นนี้นะครับ ชื่อแตงจะมีเลขเขียนกำกับไว้ว่า สองศูนย์สอง ก็คือเป็นเซิร์ฟเดียวกับผม ก็คือเพื่อนผมเข้าอยู่ นะ มันจะเป็นสีเขียว ถ้าเป็นเซิร์ฟศัตรูเข้า นะครับ ก็จะเป็นสีแดง นะ แล้วก็ตัวเลขข้างบนนะครับ ขบวนประจำปัจจุบัน หกทับสามสิบ ก็คือ มีอยู่ในนี้ หก ทับ นะครับ จากทั้งหมดเต็มที่ สามสิบ ทับ ดูได้ครับ เนี่ย มี หก ทับ จากทั้งหมด สามสิบ ทับ เข้าไปได้อีกว่างั้นเถอะ เข้าไปได้อีก ยี่สิบสี่ ทับ นะครับ คุณก็สามารถส่งเข้าไปได้ วิธีการส่งนะครับ มีเทคนิคนิดนึง นะ ให้จัดส่งทับหลัก นะครับ full ก็คือทับแบบ full power พลังเต็มพิกัด นะครับสำหรับตีรังหรือตีคนนั่นแหละนะครับ ลงไป นะ ตีรังกับตีตุดไม่เหมือนกันนะ ถ้าใครเล่นจะรู้นะครับ ว่าตีรังจะต้องทำยังไง ตีตุ่นจะต้องทำยังไง นะฮะโอเค ผมก็จะส่งทัพหลักของผมไปนะครับอันนี้ผมตั้งชื่อเองว่าทัพหลักนะ มันคือทัพพิเศษนะครับ ที่อยู่บนสุด ส่งไปเลยครับ ส่งมันเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมไปนี่แหละ นะครับ โดยที่ โดยที่แตงคุณเนี่ยนะครับ นี่ มีอะไรให้สังเกต มีอะไรให้สังเกต นี่ครับ หลังจากยึดครองแตงมีหนามแล้วเนี่ยลองอ่านตรงนี้นะ จะได้รับคะแนนการต่อสู้ระดับภูมิภาคครั้งแกร่งสูงสุด และได้รับไอเทมสมนาคุณพิเศษทุกๆสามสิบวินาทีนะครับ นี่เห็นไหมมันจะบอกไว้เลยว่า นี่นี่นี่ตรงนี้ ทุกสามสิบวินาทีจะได้คะแนน หมื่นห้า อันนี้คือ หมื่นห้าพัน สำหรับคะแนนอีเวนต์เลยนะ แล้วก็จะได้เครดิต ห้าสิบ อันนี้เอาไว้แลกซื้อของ ทุกๆ สามสิบ วินะ อยู่นานก็ได้มากขึ้น อยู่นานก็ได้มากขึ้น โดยจะมี buff เสริมครับตรงนี้ นะครับ จะมี buff เสริมนับจากคนแรกที่เข้า จนกว่าจะถอนออกทั้งหมดนะครับ ให้ สี่ ชั่วโมง หลังจากนั้น buff จะหมดอายุ นะครับ อยากจะได้ buff ใหม่ต้องออกจากแตงให้หมดแล้วเข้าใหม่ นะ buff มีอะไรบ้างนี่ครับ จะได้ นี่การโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วเพิ่มขึ้น สี่ร้อย พูดง่ายๆคือคนอยู่ในแตงอะตบก่อน นะ คนอยู่ในแตงตบก่อนได้เปรียบอยู่ในแตงได้เปรียบแน่นอนครับ นะครับ แต่มีเวลาจำกัดคือ สี่ ชั่วโมง นับจากคนแรกเข้า นะครับ อ่ะ ผมเดินมาเข้าทับนี้แล้วไม่เป็นไร ต่อมามาดูนะครับ แตงต้นอื่นๆ
ครับคุณใช้ทับรองนะครับ กดกองทัพเสริมดูด้วยนะครับ ว่าแตงต้นนั้นเป็นของเซิร์ฟคุณหรือเปล่า ถ้าเป็นของเซิร์ฟคุณเนี่ยมันจะมีคำว่ากองทัพเสริม จะส่ง แล้วคุณก็เอาทัพอื่นๆเนี่ยทัพสองทัพสามทัพสี่คุณเนี่ยนะครับ นะใช้มดลำเลียงทีหนึ่ง จำนวนแค่ห้าหมื่นพอครับ น้อยกว่านั้นมันจะไม่ยอมนะครับ น้อยกว่านั้นมันจะฟ้องว่าขออย่างน้อยห้าหมื่น นะครับอ่ะลองน้อยกว่าดูอ่ะอ่ะสามหมื่นแปดดูนี่ ปรับ นี่มันจะฟ้องเลยเห็นไหมไม่น้อยกว่าห้าหมื่น ห้าสิบเค ก็คือห้าหมื่นนะครับ ก็ต้องไปห้าหมื่นครับ พูดง่ายๆคืออย่างที่บอกครับไม่ว่าจะส่งไปเท่าไหร่ คือส่งไปห้าหมื่นหรือส่งไปสามแสน คะแนนเท่ากันครับเพราะคะแนนนับที่เวลา ยึดครอง จะนิ้วสไลด์เอาค่อนข้างยากนิดนึงขอโทษ อ่ะไป เหมือนกันครับ ส่งอันนี้สี่หมื่นแปดบวกอีกพันกว่าโอเค ห้าหมื่น นะครับเหมือนกันอันนี้ก็ด้วย นะครับจะส่งอีก อ่าห้าหมื่นพอดีนะครับโอเค นะครับแต่ถ้าเกิดทัพแรกของคุณเนี่ยทัพหลักคุณเนี่ยที่คุณว่าเจ๋งสุดแล้วเนี่ย คุณเข้าไปอยู่แล้วโดนตีทีเดียวแตกกระจายเลยแม้จะมี buff เสริมก็ตาม <laughs> เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเป็นใช้ มดทีหนึ่งมดลำเลียงทีหนึ่งห้าหมื่นตัวเลย นะครับ นะแล้วถ้าเกิดอีกฝ่ายเฝ้าไว้ตลอดคอยตีตลอดเนี่ยคุณไปขุดดินเลยครับ นะครับซึ่งเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการลงฟาร์มลงขุดดินขุดทรายในข้ามเซิร์ฟนะครับ
โอเคนะครับเทคนิคการส่งมดเข้าแตงมีหนามน่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะ นะครับถ้าสงสัยอะไรก็ถามกันมาได้นะครับทีนี้มันมีเงื่อนไขอย่างที่บอกไว้นะครับว่าคุณจะส่งมดทีหนึ่งน้อยๆเนี่ยเข้าไปเนี่ยแตงนั้นจะต้องเป็นของคุณก่อน หมายถึงว่าเป็นของเซิร์ฟคุณก่อนนะครับเนี่ยก็คือเป็นอย่างของผมอยู่เซิร์ฟสองศูนย์สองก็ก็แตงก็เป็นสองศูนย์สองนะครับดูที่ตัวเลขเนี่ยนะครับ ถ้า แตงทั้งสี่ต้นก็คือทั้งฝั่งคุณและฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่มีของเซิร์ฟคุณเลย ด้วยว่าเซิร์ฟคุณอาจจะ แข็งแกร่งไม่พอนะครับ ก็ อันนี้ลำบากครับคุณไม่สามารถจะ ส่งมดทีหนึ่งเข้าแต่งได้แน่นอนนะครับส่งไปก็คือตาย นะ วิธีการ ที่จะทำคะแนนในวัน สงครามข้ามเซิร์ฟเนี่ยก็คือคุณต้องไป รวบรวมทรัพยากรในอีกเซิร์ฟหนึ่งครับนะอย่างที่บอกไว้นะครับคุณสามารถทำคะแนนได้ จากการรวบรวมทรัพยากร นี่ นะครับยึดกองทราย ยึดกองดินนี่นะครับในพื้นที่ศัตรู และรวบรวมทรัพยากรนะครับคือต้องข้ามเซิร์ฟครับ ข้ามยังไงบางคนข้ามไม่เป็น นี่ครับ คุณเห็นคำว่าศึกเขตสงครามที่มันมาลังมาเรืองสีทองทองไหม คุณกดเลยครับ นะครับมันจะบอกว่าคุณข้ามไปทำอะไรได้บ้างนะครับคุณจะข้ามไปโจมตีรวมพล นะครับตีสัตว์ป่าตีแมงอ่ะได้นะครับรวบรวมทรัพยากรก็ได้นะครับไปยึดแตงมีหนามอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับไปสืบสวนโจมตีได้หมด นะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็กดไปครับ อันนี้แค่แค่มาดูเฉยๆนะ จะมาจริงๆต้องวาร์ปนะครับก็ถ้าจะลงฟาร์ม นะครับรู้สึกแตง <laughs> ฝั่งนี้จะอ๋อมีหลงอยู่อันหนึ่งที่เป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งช่างมันผมไม่ได้เข้าแตงแล้วนะ ผมจะมาแนะนำการลง รวบรวมทรัพยากรกดที่แผนที่ครับ พยายามดู วงที่อยู่ไม่นอกไม่ในนะครับ อย่างผมผมเลือกตรงนี้นะครับเลือกแถวๆนี้นะเลือกแถวๆนี้นะ คืออย่าให้อยู่ริมแล้วก็อย่าให้อยู่วงในนะครับอ่ะอยู่กลางๆ <laughs> โอ้ย โอ้ย ได้แหล่งซุ่มอย่างดีเลย <laughs> ได้แหล่งซุ่มอย่างดีเลยอ่ะเดี๋ยวอยู่เนียนๆแถวๆนี้นะครับเดี๋ยวอยู่เนียนๆแถวๆนี้ นะคุณก็เลือกครับคุณก็เลือกทำเล นะแล้วคุณก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลือกพิกัดที่คุณจะลงนะครับกดย้ายรัง แล้วคุณก็กดใช่มันจะใช้วาร์ปอันหนึ่งนะครับนี่มันมันจะบอกว่าคุณจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ นะครับนี่จะใช้ย้ายรังขั้นสูงต้องมีเหลือนะครับ ก็จะวาร์ปมาละ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน skin ซะหน่อย เอ๊ skin มันโดดเด่นไป <laughs> เปลี่ยน skin ซะหน่อยเปลี่ยน skin ซะหน่อย เออเอา skin ที่มันดูกลมกลืนกลมกลืนหน่อย อันไหนดีอันไหนดี นี่นี่อันนี้ดูกลมกลืนสุดละ ไอตัวโบนัส skin ไม่มีผลนะครับโบนัส skin มันรวมอยู่แล้วเคยบอกไปแล้วนะอันนี้แค่ <laughs> แค่เนียนๆ <laughs> แค่เนียนๆนะแต่เรามีดาวอยู่บนหัว <laughs> เนียนๆว่าเราเป็นพวกนี้นะเป็นพวกเดียวกัน นะครับเปลี่ยน skin ให้ดูเนียนๆแล้วนะต่อไปก็ หาจุดที่จะลงนะครับผมว่าคุณสามารถลงได้ทั้งเนื้อใบ ดินทรายรวมถึงเพชรด้วย นะครับยิ่งเลเวลสูงขึ้นก็จะได้คะแนนมากขึ้นนะครับก็เลือกเอาตามใจคุณนะส่วนตัวผม ขอลงทรายตอนนี้นะครับเพราะว่าทรายผมเหลือน้อยแล้วนะครับก็ผมเลือกทรายเลเวลเจ็ดแล้วกัน นะครับโอเคทรายเลเวลเจ็ด ห้าแสนห้าเต็มนะครับกดที่รวบรวม อ่าผมจะดัก เผื่อมีใครมาขุดผม ก็คือผมจะส่งทัพใหญ่ไปหนึ่งจุด นะครับ อ่าถ้าคุณไม่มีกองทัพ หมายถึงไม่มีมดทีเก้าไม่มีมดเก่งๆก็ก็ส่งมดไปนิดเดียวก็พอนะครับ <laughs> อันนี้ผมผมลงดักเฉยๆเผื่อมีใครมามาตีนะจะได้ เด้งกลับนะครับ โอเค พร้อมแล้วจุดนี้ นะครับ แล้วก็ หาอีกหาอีก นะ อ๋อมีหลายจุดมีหลายจุด โอเคเต็มนะครับส่งมดไปอันนี้ส่งมด น้อยๆไปก็ได้ครับ ส่งมดน้อยๆไปก็ได้ไม่ต้องเยอะนะครับ นี่ส่งมดไปนิดเดียว นะครับ อ่ะไป นะครับ จำนวนมดไม่มีผลนะครับชนิดมดไม่มีผลนะครับ อ่าความเร็วในการรวบรวมจะมาจากมาจากวิวัฒนาการแล้วก็บัฟเท่านั้น นะครับ ส่งมดไปน้อยๆเพื่อว่าถ้าโดนตีเนี่ยมันจะได้ เขาจะได้คะแนนเราไม่เยอะนะครับได้คะแนนจากเราไม่เยอะแล้วก็เราก็ใช้ รักษาแค่นิดเดียว นะครับอย่างที่บอกไว้นะ ก็เหมือนเหมือนลงแตงอะเนาะ เหมือนลงแตงนะครับใช้มดที่หนึ่งไปเท่านั้นเองนะครับ จุดต่อไป โอเคโอ้สบายสบายครับ สบายสบาย ลงไปนิดเดียวพอนะครับ ไม่ได้กะตัวเลขอะไรนะครับ นะแต่สิ่งที่คุณต้องทำ นะครับก็คือ ถ้าคุณเป็นนิสัยปลูกนะครับคุณจะมี feature class ให้ ใช้นะครับคุณก็เปลี่ยนให้เหมาะสมกับทรัพยากรที่คุณ ลงไปขุดนะครับ เมื่อกี้ผมอะไรนะทรายใช่ไหมผมก็หาทราย ทรายมันมีแต่ดินเปียกอะ
นี่ speed รวบรวมทราย ครับ แล้วก็อีกอันผมเป็นอ่าผมเป็นรวบรวมทรายบวกต่อชั่วโมงอยู่แล้ว โอเค ไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้นะครับ ถ้าคุณลงใบก็เลือกใบ ถ้าคุณลง เนื้อก็เลือกเนื้อนะครับ ลงดินก็เลือกดินเท่านั้นเอง นิสัยปลูกนะ นิสัยอื่นไม่มี นะครับ นะอันอื่นก็เลือกความจุรวบรวมนะครับ เท่านั้นพอ อยากจะใช้โบนัสรวบรวมเพิ่มก็ได้นะครับ มันก็จะเพิ่มความเร็ว นะครับ แต่มันก็มันก็ค่อนข้างเปลืองอยู่ ถ้าคุณยังเลเวลน้อยต้องการมันอาจจะ ได้คะแนนน้อยนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เพิ่ม แต่ของผมเนี่ย อย่างที่บอกผมก้าวหอยไปตั้งแต่เช้าแล้ว ผมก็ไม่ต้องเปิด buff ตัวนี้นะครับ ก็ save เอาไว้ใช้ในโอกาสอื่นๆต่อไป นะครับ เท่านั้นเอง นี่ผมก็กำลังเดินไป ถึงยัง นี่เรียบร้อยครับเนี่ยใช้เวลา สิบห้า ชั่วโมงก็อยู่ยาวๆไปครับ นะอยู่ยาวๆไป เห็นไหมครับ จำนวนมดไม่มีผลกับความเร็วในการรวบรวมเลย นะครับ มันใช้แค่ นี่ นะครับส่งมดไปยึดอะเท่านั้นเองนะครับ การวิวัฒนาการวิจัยจะสามารถเร่ง speed การรวบรวมได้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เลเวลจุดทรัพยากรยิ่งสูงจำนวนทรัพยากรก็ยิ่งมากโอเค นะครับแล้วก็การทำคะแนนในอีเวนต์เนี่ยยิ่ง เลเวลของจุดรวบรวมสูงเนี่ยก็จะได้คะแนนมากขึ้นด้วย นะครับ ผมก็อยู่ยาวๆไปครับนะอยู่ยาวๆไป ไม่เปิด buff ในเรื่องของ speed นะครับส่วนตัวนะคุณจะเปิดผมก็ไม่ว่านะครับเนี่ยโบนัสรวบรวมเนี่ยคุณจะเปิดตรงนี้ก็ได้ นะครับแต่ตัวผมไม่เปิด ผมอาจจะเปิดนี่แทนเปิดโบนัสโจมตี <laughs> นะโบนัสโจมตีเผื่อมีใครมาตีผมโบนัสป้องกันผมเปิดอันนี้แทน แล้วก็ต้านสอดแนมต้านสอดแนมผมเปิดเพิ่มหน่อย นะครับนี่เขาจะสอดแนมไม่เจอถ้าไม่เจอบางคนเขาตีเลย ก็ถ้าเจอไอ้ทับหลักผมก็หงายครับ <laughs> ผมแค่มาดักขำๆครับ ขำๆครับ โอเคครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ถอน ถอนกลับฐานนะครับก่อนเจ็ดโมง หกโมงห้าสิบ หกโมงห้าสิบห้าครับตั้งนาฬิกาปลุกไว้ นะครับก็จะได้ทรัพยากรมากพอสมควร นะครับจะได้ทรัพยากรอีกมากพอสมควร นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ลองทำดูนะครับไม่ว่าจะเฝ้าแตงหรือจะลงจุดรวบรวมเนี่ย ก็ขอให้ได้เก้าหอยกันทุกคนนะครับนี่ผมได้เก้าหอยไปแล้วตั้งแต่เช้านะครับไม่ได้คิดจะทำอันดับกับใคร นะ แค่มารวบรวมเอาทรัพยากรเฉยๆแล้วก็ดัก <laughs> ดักอีกฝ่ายหนึ่งที่เขามาเจอแล้วแจ็คพอตไปเจอทัพหลักผม นะครับโอเคครับ ถ้าสงสัยตรงไหน ก็ถามไถ่กันเข้ามาได้ ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ